สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ quest quest หนึ่งนะครับ quest นี้นะครับ วันที่แสนสงบสุขในท่าเรือ Liyue คือเราต้องทำอาหารนะครับ ให้ผู้หญิงคนนี้กินนะครับ เขาเป็นนักชิมนะครับ มาที่นี่ก่อนนะครับ มาดูปรุงอาหารก่อนนะ เมนูนี้นะครับ ที่เราจะทำให้เธอกินนะ แต่พอดีผมขาดหมูแฮมไปหนึ่งชิ้นนะ นี่เรามาดูหมูแฮม วิธีปรุงนะครับ ต้องมีเกลือนะ ผมขาดเกลือนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อเกลือนะ ส่วนของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าขาดอะไรก็เดี๋ยวลองไปหาซื้อดูนะครับ ตรงแถวๆนี้ก็มีขายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะ ร้านนี้นะครับ ผมขาดเกลือนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเกลือนะ นี่เลือกดูได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆขาดอะไรก็มาหาดูตรงนี้นะ โอเคครับ ผมจะซื้อเกลือนะ เดี๋ยวผมซื้อไว้เผื่อสักอันหนึ่งก่อนนะ โอเคครับ เราจะกลับไปที่เดิมนะครับ ตอนนี้เราได้เกลือมาแล้วนะ ครับผม ผมจะทำการแปรรูปแฮมนะครับ แปรรูปให้เป็นแฮมนะครับ เราต้องรอประมาณสี่นาทีนะครับ รอประมาณสี่นาทีนะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ สำหรับแฮมของผมนะ เอ่อ เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูนะครับ ความจริงแล้วผมมี เอ่อ ที่ทำอยู่ไว้แล้วหนึ่งชิ้นนะ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะ แต่ว่ามันส่ง quest ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันทำไว้ก่อนนะ นี่ผมให้ดูนะ นี่ส่ง quest ไม่ได้นะ คือหมายความว่าถึงจะมีอยู่แล้วก็ไม่สามารถผ่าน quest ได้นะครับ เราต้องปรุงใหม่เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ มันถึงจะผ่านนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้แฮมผมน่าจะเสร็จแล้ว แฮมผมเสร็จแล้วนะครับ ผมกดรับนะครับ เดี๋ยวผมจะปรุงใหม่นะ นี่ครับ ปรุงอาหารครับ เริ่มปรุงครับ ตรงนี้เนี่ย ต้องกดดีๆนะ อย่าให้เสียนะครับ ไม่งั้นเสียของนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้อาหารมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปส่ง quest ให้เธอกินนะ
食べ過ぎ
โอเคครับ ตอนนี้ quest ผ่านแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือไปส่ง quest นะครับ มันจะให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ ก็อีกหลายคนอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรยากมากครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับผม